ทำไมสถาบันพระปกเกล้าซึ่งเป็นสถาบันวิชาการระดับสูงของชาติถึงได้ยินยอมให้มีการตีพิมพ์บทความที่เต็มไปด้วยการกล่าวหาใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่ 7 แบบนี้นะ
จะต้องมีการอ้างอิงที่มาอย่างชัดเจนนะครับอยู่ในเทเล็กอยู่ในห้องสมุดนะครับที่มีการยืนยันประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการนะแพทยสภาได้มีการส่งนะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบถึงสหรัฐอเมริกาตรวจสอบถึงรัสเซียตรวจสอบถึงเยอรมันจากประวัติศาสตร์ต่างๆรวมทั้งในประเทศไทยซึ่งปรากฏว่านักวิชาการต่างๆเอามาเขียนโดยอ้างความเชื่อนะครับโดยไม่มีพื้นฐานของความจริงพอนำเสนอขึ้นมาคนที่ไม่รู้จริงไม่ได้มีการศึกษาก็จะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับจึงเป็นหน้าที่ของสถาบันพระปกเกล้าต้องทำการแก้ไขและนำเสนอความจริงต่อสาธารณะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทั้งทาง Facebook YouTube ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราว นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยที่ถูกบิดเบือนไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลเท็จของณัฐพลใจจริงที่บิดเบือนใส่ร้ายรัชกาลที่ 7 ในวารสารสถาบันพระปกเกล้าเรื่องมันมีอยู่ว่าไม่นานมานี้นะครับทีมงานรือได้มีโอกาสอ่านบทความขนาดสั้นชิ้นหนึ่งนะครับชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ท่ามกลางวิกฤตการณ์ทางการเมืองช่วงต้นระบอบใหม่ของสยามพ.ศ. 2475 ถึง 2476 ซึ่งตีพิมพ์อยู่ในวารสารสถาบันพระปกเกล้าฉบับเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม 2559 ซึ่งเนื้อหาบางส่วนของบทความได้กล่าวถึงในหลวงรัชกาลที่ 7 ในลักษณะจงใจโจมตีโดยระบุว่าพระองค์ทรงสนับสนุนให้กำจัดคณะราษฎรในช่วงปีพ.ศ. 2476 ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปดูแหล่งอ้างอิงแล้วเนี่ยพบว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่แทบจะไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆเลยโดยผู้แต่งบทความชิ้นนี้คือณัฐพลใจจริงนักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงอื้อฉาวอยู่ในปัจจุบันถึงแม้ว่าบทความนี้นะครับจะมีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจประวัติศาสตร์นิพนธ์ของพวกนิยมเจ้าซึ่งณัฐพลใจจริงเนี่ยเขาถือว่าเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักและประวัติศาสตร์นิพนธ์ของฝ่ายคณะราษฎรซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นกระแสหลักไม่แพ้งานเขียนของฝ่ายเจ้าเหมือนกันแหละครับ ณัฐพลใจจริงเขาพยายามชี้ให้เห็นว่าแต่ละฝ่ายก็มีแนวทางในการเขียนประวัติศาสตร์ของตนเองแต่ทีนี้มันมีจุดที่น่าสังเกตก็คือณัฐพลเนี่ยเขาพยายามนำเสนอประเด็นเรื่องของขบวนการฝ่ายเจ้าที่พยายามต่อต้านรัฐบาลคณะราษฎรโดยที่ไม่ยอมกล่าวถึงข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งว่าก่อนที่จะเกิดการต่อต้านคณะราษฎรในช่วงกบฏวรเดชในพ.ศ. 2476 เนี่ย รัฐบาลคณะราษฎรได้ใช้อำนาจอย่างเผด็จการ แล้วก็ปิดปากผู้คิดต่างจริงๆ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่คณะราษฎรเนี่ยย่อมต้องมีผู้ที่ไม่พอใจอยู่แล้ว ณัฐพลใจจริงเนี่ยเขาอ้างอิงหลักฐานจากคำพิพากษาศาลพิเศษพ.ศ. 2482 ซึ่งเป็นเอกสารที่ถูกทำขึ้นมาหลังเหตุการณ์พ.ศ. 2476 ตั้ง 7 ปีนะครับ โดยในบทความของณัฐพลได้ระบุข้อความใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่ 7 ตามที่ปรากฏในคำพิพากษาศาลพิเศษว่าจากคำพิพากษาศาลพิเศษ 2482 ได้บันทึกเรื่องราวช่วงเวลาดังกล่าวไว้ว่า พระปกเกล้าทรงสั่งการให้ราชเลขานุการส่วนพระองค์ มีพระราชหัตถเลขาถึงพระยามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรีหลายครั้ง ให้โยกย้ายแกนนำนายทหารของคณะราษฎรให้พ้นจากตำแหน่งที่คุมกำลังทั้งหมด จากนั้นให้ตั้งทหารผู้จงรักภักดีเข้าคุมกำลังสำคัญแทน อีกทั้งทรงมีหนังสือเร่งรัดให้พระยามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรีเร่งกำจัดคณะราษฎรให้เด็ดขาด ซึ่งในปัจจุบันนะครับ วงการวิชาการยังไม่เคยพบหลักฐานใดๆที่ยืนยันได้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 7 ทรงสั่งการให้กำจัดคณะราษฎรตามคำใส่ร้ายของศาลพิเศษนี้เลย อีกทั้งพฤติการเช่นนี้นะครับ ยังขัดแย้งกับการรับรู้โดยทั่วไปว่าในหลวงรัชกาลที่ 7 ทรงนิยมแนวทางสันติวิธี และไม่ประสงค์ให้เกิดการนองเลือดระหว่างคนไทยด้วยกันเอง คำพิพากษาศาลพิเศษ พ.ศ. 2482 คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้บริบททางการเมืองในยุคเผด็จการคณะราษฎรที่มีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นตัวแทนกลุ่มการเมือง และถือว่าเป็นตรายางแห่งความชอบธรรมของรัฐบาลคณะราษฎรที่จะใช้ตัดสินใครก็ได้ให้เป็นศัตรูของประชาธิปไตยที่มีคณะราษฎรเป็นผู้ผูกขาดความชอบธรรมแต่เพียงผู้เดียว ตัวอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับที่มีการใช้ศาลพิเศษกล่าวหาปลักปลำบุคคลซึ่งคณะราษฎรเห็นว่าเป็นศัตรูทางการเมืองก็คือการใส่ร้ายกรมพระยาชัยนาทนเรนทรว่ากระทำผิดฐานกบฏโดยไม่เปิดโอกาสให้กรมพระยาชัยนาทได้มีโอกาสต่อสู้คดีเลย และนักวิชาการรวมถึงนักประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของไทยจำนวนมากนะครับต่างไม่ให้น้ำหนักต่อคำพิพากษาศาลพิเศษพ.ศ. 2482 นี้เลย นอกจากนั้นนะครับณัฐพลใจจริงยังจงใจใช้เอกสารเท็จที่ถูกทำปลอมขึ้นมาใหม่เมื่อไม่กี่สิบปีก่อนนั่นก็คือบทความพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสั่งประหารคณะผู้ก่อการ 2475 ที่เขียนขึ้นโดยนายจิตรเสนปัญจะสมาชิกคณะราษฎรที่ภายหลังประกาศตัวว่าเป็นพวกชังเจ้าซึ่งบทความดังกล่าวเนี่ยนะครับมีการตีพิมพ์ครั้งแรกและครั้งเดียวในวารสารปาจารยสารปีที่ 26 ฉบับเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม พ.ศ.
2542 โดยปราศจากเอกสารชั้นต้นที่น่าเชื่อถือ และเป็นที่รับรู้กันนะครับว่าวารสารปาจารยสารนั้นมีส.ศิวลักษณ์ผู้ที่อ้างตนว่าเป็นปัญญาชนสยามเป็นผู้เกี่ยวข้องคนสำคัญคนหนึ่งด้วย ทั้งนี้นะครับณัฐพลได้นำข้อความในวารสารปาจารยสารมาใส่ในบทความโดยปรักปรำในหลวงรัชกาลที่ 7 อย่างร้ายแรงว่ามีพระบรมราชโองการล่วงหน้าให้ประหารชีวิตคณะราษฎรโทษฐานก่อการกบฏต่อราชวงศ์จักรีในการโค่นล้มการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 จากนั้นให้นำหัวของกบฏคณะราษฎรเสียบประจานแก่ประชาชนมิให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไปที่ท้องสนามหลวงซึ่งในปัจจุบันนะครับได้มีการพิสูจน์แล้วว่าพระบรมราชโองการฉบับดังกล่าวเป็นของปลอมแต่ณัฐพลใจจริงก็ไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบหรือแก้ไขความผิดพลาดนี้แม้แต่ครั้งเดียว ทั้งหมดนี้นะครับคืออีกหนึ่งผลงานของณัฐพลใจจริงที่พยายามโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยข้อมูลที่บิดเบือนโดยใช้คำว่าเสรีภาพทางวิชาการเป็นเกราะกำบัง ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมสถาบันพระปกเกล้าซึ่งเป็นสถาบันวิชาการระดับสูงของชาติถึงได้ยินยอมให้มีการตีพิมพ์บทความที่เต็มไปด้วยการกล่าวหาใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่ 7 แบบนี้นะครับแถมยังไปใช้บริการงานวิชาการของณัฐพลใจจริงอยู่หลายครั้งทั้งที่ก็เห็นอยู่ชัดเจนแล้วนะครับว่าทัศนคติของนักวิชาการคนนี้ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อพระปกเกล้านั้นเป็นยังไง สถาบันพระปกเกล้าในฐานะองค์การที่อาศัยเงินภาษีของประชาชนควรจะต้องมีคำตอบในเรื่องนี้ให้กับคนไทยครับ
จากข้อมูลดังกล่าวก็คงส่งผลทำให้สถาบันพระปกเกล้านะครับซึ่งเป็นสถาบันที่รับการสนับสนุนจากภาครัฐต้องพิจารณา นะครับข้อความที่มีการระบุ นะครับความจริงเกี่ยวกับในหลวงในรัชกาลที่7นะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็ในหลวงไม่ได้มีคำสั่งให้ทำการกวาดล้างคณะราษฎรอย่างที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใด นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของประวัติศาสตร์น่าสนใจนะฮะคำพูดวาจาภาษาเรื่องของประวัติศาสตร์นะฮะเรื่องของเหตุการณ์ ยึดอำนาจ 24 มิถุนายน 2475 นะครับที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา นะครับแล้วก็ศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์นะครับเข้าทำการยึดอำนาจพระมหากษัตริย์และเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราช เป็นระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบราชาธิปไตย นะครับประเทศที่มีการปกครองในรูปแบบ ราชาเนี่ยมีทั้งหมด 26 ประเทศทั่วโลกจาก 197 ประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์นั้นส่งผลต่อปัจจุบันด้วย เรื่องนี้คงเป็นงานเข้าของสถาบันพระปกเกล้าที่จะต้องทำการพิจารณาตรวจสอบประวัติศาสตร์นะครับให้ชัดเจนก่อนที่จะมีการนำเสนอ นะครับเรื่องของอดีตทำไมถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นปัจจุบันเพราะในระยะที่ผ่านมา มีการบิดเบือนประวัติศาสตร์นะครับอ้างถึงความไม่ชอบธรรมนะครับอ้างพยายามใส่ร้ายดูหมิ่นเหยียดหยาม อาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างความเชื่ออีกชุดความคิดใหม่ ให้มองภาพสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นลบ นะครับสิ่งเหล่านี้จึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด นะครับที่รัฐบาลและสถาบันพระปกเกล้าต้องทำการพิจารณาและดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความถูกต้อง นะครับถือว่าสถาบันพระปกเกล้าตอนนี้ก็งานเข้าต้องเร่งแก้ปัญหานะครับการจะอ้างประวัติศาสตร์นั้นจะต้องมีการอ้างอิงที่มาอย่างชัดเจนนะครับอยู่ในเทเล็กอยู่ในห้องสมุดนะครับที่มีการยืนยันประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการนะแพทยสภาได้มีการส่งนะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบถึงสหรัฐอเมริกาตรวจสอบถึงรัสเซียตรวจสอบถึงเยอรมันจากประวัติศาสตร์ต่างๆรวมทั้งในประเทศไทยซึ่งปรากฏว่านักวิชาการต่างๆเอามาเขียนโดยอ้างความเชื่อนะครับโดยไม่มีพื้นฐานของความจริงพอนำเสนอขึ้นมาคนที่ไม่รู้จริงไม่ได้มีการศึกษาก็จะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับจึงเป็นหน้าที่ของสถาบันพระปกเกล้าต้องทำการแก้ไขและนำเสนอความจริงต่อสาธารณชน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีต่อพระจอมสยาม
พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติชาติพระศาสนา
สยามรัฐจักวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี